สวัสดีพ่อแม่ค่ะ ตอนนี้นะคะหนู ก็ตื่นแล้ว ก็ได้รับข่าว บ่ดีเนาะค่ะ ได้รับข่าว เอ่อ <laughs> พระราชินีนะคะ เพิ่นได้ สวรรคตนะคะ ก็ หนูก็ ใจหายน้ำตาคลอเลย ก็ต้องดูก่อนว่างานวันนี้จะ มีไหมหรือว่ายกยกเลิก เดี๋ยวดูก่อนค่ะ แล้ววันนี้หนูก็แต่งหน้าอยู่แล้วอยู่บ้าน ตื่นมาแต่งหน้าซื่อซื่อ ต้องเบิ่งงานมื้อนี้ก่อนค่ะว่าเพิ่นยกเลิกบ่ เพิ่นกำลังประชุมกันอยู่ แต่บ่รู้ว่าคลิปหนูจะ ลงไปเวลาใด อันนี้มา แต่งหน้าสวยๆนะคะ ให้ดูว่าเมื่อวานนี้หน้าสดถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย วันนี้ก็ อากาศ เย็นดีค่ะ แต่ว่าหนูว่าบ่หนาวส่ำมื้อวาน หนูว่าก็บ่ก็บ่หนาวส่ำมื้อวานเดะ มื้อวานนี่หนาว แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาวส่ำมื้อวาน ครีมอันนี้หนูก็สิเบิดแล้ว ใช้หลายบ่ได้ต้องประหยัดต้องประหยัดของมันแพงนะคะ เอ้า ต้วยต้วย หนูก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ งานก็ งานก็บ่ อั่น บ่ บ่ค่อยมีปานใด ก็เลยแบบ ก็สิว่าหัวรั่วนำงานเนาะ ก็รอดูก่อนนะคะว่าจะจัด หรือว่ายกเลิกนะคะ ต้องดู ก่อน อาจจะได้ยินเสียงแบบ รบกวนแหน่เด้อค่ะพ่อแม่ มื้อนี้ตื่นเช้าอีกแล้ว วันนี้หนูตื่นตีสี่ เพื่อ มาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาดูมาเห็นมาดูโทรศัพท์ มาดูข่าว ตกใจบักคักเลยพ่อแม่ค่ะ นี่นะคะหนูก็ทาอย่างนี้แล้วหนูก็จะทาแป้ง แป้งหนูจะใช้เป็นแป้งตัวนี้ แต่งหน้าหนูก็ใช้ตัวนี้
นี่อะไรสดสิ
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแต่งหน้าซื่อ ถ่ายรูปหน้าปกซื่อ อ้าเสื้อเสื้อเปื้อนแล้ว เดี๋ยวจั่งค่อยทาคอใหม่ ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มกับทาตา พอบางแสง
ว้า
อันนี้แต่งหน้าแบบไม่มีกระจกนะคะ ดูแต่กล้อง กระจกหนูอยู่ล่างพุ่น
เออ
จะดูกระจกจากที่ไหนได้ โอ้ หน้าขาวบักคักเลยพ่อแม่ แต่แก้มอะต้องแดงไว้ก่อนนะคะ ถ้างานวันนี้ยกเลิกหนูเสียดายมากๆเลย บ่ได้ไปพ้อพ่อพ่อแม่แม่อยู่โคราช ความคิดหนูนะคะ หนูอยากให้แบบ ไม่เล่นซอดแจ้งก็ได้ อย่างเงี้ย ไม่ต้องเล่นซอดแจ้งก็ได้ โอ๊ย ไกลไหม ไม่ จั่งซี้ทุกมื้อค่ะพ่อแม่ ทุกมื้ออีหลี จั่งซี้ทุกมื้ออีหลี มันเป็นตาสูนอยู่เดะ มันเป็นตาสูน แฮ่งไล่มันแฮ่ง อั่น แฮ่งร้อง เอ้า หนูแต่งหน้าทันได้แล้วอยู่ หกนาทีละ <laughs> หนูแต่งบ่หลายค่ะพ่อแม่ แต่งหน้าบ่หลาย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เราสวยอยู่แล้ว หยอกหยอกเด้อจ้า หยอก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 เท่ากับ มือบ่มีกระจก อาศัยกล้องไปก่อนค่ะ เขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้ว เขียนคิ้วแบบระมัดระวัง ฮะ พ่อบังแสงแหม สองเดือนแล้วเด้อ
มาแต่งก็ไปแต่งหงมะขาม
อีพ่อคือบ่ไปนั่งอยู่ร่มบักขามคัน
มันมาหยอกย้อน เตี้ย พัดมามากินไปรวมกันขึ้น
หมดตั่ว
ฮะ บัดนั้นว่าเข้ม
เข้มอีหลี มันลบออกบ่ได้ ปัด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  คิ้วบ่คือกันก็ช่างค่ะว่าแต่ มันงาม
แต่งพร้อมนะ
บ่
แต่งแบบคือพระเอกหมอลำแหม
บ่ เปลืองเครื่องสำอาง
เบิ่งจั่งใดเดี๋ยวนี้ มันเบิดก็ซื้อใหม่ตั่วลูก
บ่มีเงิน
นี่มึงเบิ่งนำพ่อ
ก็ไปซื้อเอา
ยืมก่อน
บ่ มีเงิน
มึงอย่าแต่งหน้าคือตัวโกงแท้
ก็เป็นตัวโกงเนาะ ดังเป็นดัง
โอ้ยนอนแล้วครับ
แล้วก็ ดัดขนตาค่ะ ดัดขนตา ดัดขนตา เดี๋ยวหนูจะมาทำ วี เอส แต่งหน้ากับไม่แต่งหน้า หน้าสด หน้าสดกับแต่งหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สิบนาที หนูแต่งหน้าไปแล้วสิบนาที อืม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  โอเค หนูสวยแล้ว สิวหนูเยอะมากของพ่อแม่ ปัดไปเลยค่ะ แล้วมันก็อ่อนเอง แล้ว ใช่ไหม แล้วก็หนูใช้ลิปตัวนี้ แต่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ลิปเซเว่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อืม
<laughs> โอเคนะคะหนูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้แม่พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ